หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือ
ครับ Wittawas Srikotr
ได้มาเท่ากัน
ตัวแทนของกลุ่มนะครับ วันนี้เราก็มาถึงแล้วครับแก่งคุดคู้ของเรา
เหมือนกันทุกที่
ก็
ใจที่มี
มีสถานที่ซื้อของเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินชมกันครับ
ให้มันโหมเข้า
ช่วงนี้ก็เราจะพาไปชมกับ ผู้ที่เชี่ยวชาญและเป็นเจ้าของสถานที่ครับเชิญเลยครับ
ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว
วันนี้เราก็มาคุยกับคุณตาทินนะครับ เป็นเจ้าของพื้นที่แถวแก่งคุดคู้ของเรานะครับ คือจะเล่าถึงประวัติของความเป็นมาและ การท่องเที่ยวในแก่งคุดคู้ของเรานะครับ
คือว่า
สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ คือ การท่องเที่ยวแก่งคุดคู้นะประวัติแก่งคุดคู้มีประวัติอยู่ว่าคืนคืนดังแดง นอนตะแคงสู่ฟ้า เด็กน้อยเล่นม้าอยู่ในจมูกนะ
ครับ
แล้วทีนี้ แกก็มานั่งอยู่ตรงนี้ที่แก่งคุดคู้นี่แหละแล้วไปยิงควายเงินที่ภูควายเงินที่จะ
ครับ
มีควายเงินลงมากินน้ำแล้วทีนี้จะกำลังเล็งปืนนะมีเรือวิ่งมาจากเวียงจันทน์ เลย ควายเงินตัวนั้นก็ มันก็กลัวเรือก็วิ่งหนีแล้วเลยไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิงควายเงินตัวนั้นถึงขึงแดงๆก็เลยยิงใส่บ้านพระแบนขาวๆนะ ใส่บ้านพระแบนนะ แล้วทีนี้ แกก็หาหินมากันน้ำโขงไง กันน้ำโขงเนี่ยแล้ว ทีนี้มันเอาไม้ใหญ่ๆหามามัน มีพญานาคปลอมตัวเป็น สมณเณรมาจากเมืองหลวงพระบางอีแพไม้ไผ่มา แล้วก็เลยมาถามว่าโยมทำอะไรจะตันแก่งโคตรคูนี่ไม่ ให้ เรือขึ้นมานะไม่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 ให้มีเรือกัน ขึ้นมาจากเวียงจันทน์ แล้วทีนี้โอ้โยมอันนี้มันตัวไม้มันใหญ่เกินไป มันหนักเอาไม้ไผ่ดีกว่ามันจะเบาดี เลย สมณเณรพูดแบบนั้นแล้วก็ทีนี้ก็เลยเลยไปตัดไม้ไผ่มา พ่วนเป็น ลำใหญ่ๆตั้งเก้าลำสิบลำนะก็เลยไปหาบหิน
ครับ
ทีนี้ก็เลยเลยหาบหินลึกขึ้นมาก็เลยไม้บาดคอตายนะ
อืม
เออประวัติมันเป็นแบบนั้น
แล้วคำว่าแก่งคุดคู้นี่คือความหมายของมันคือ
แก่งคดคู้นี่คือว่าน้ำมันมามันดันหินนี่มันจะคดคู้เข้าไปตรงนี้มันทบศอกอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
เขาเรียกว่าแก่งคดคู้เออ
คดคู้ใช่ไหมครับ
เออ ก็เลย หาบหินตายก็เลย คดคู้อยู่ตรงนั้นเลยมีทางเรือวิ่งได้นะ เป็นแบบนั้นแหละ
แล้วคุณลุงเป็นคนพื้นที่นี้เลยใช่ไหมครับ
<laughs> ผมก็อยู่เชียงคานเนี่ยก็คนพื้นที่บ้านน้อยนี่แหละแก่งคดคู้ก็มาขายของอยู่ตรงนี้
ต่อไปเราก็จะไปชมสถานที่ที่คุณลุงว่ากันนะครับ
เออ
ทั้งแก่งแล้วก็ ภูนะครับขอบคุณครับ
ไว้เงิน
ครับส่วนนี้ก็เป็นภูควายเงินที่คุณลุงทินได้กล่าวถึงนะครับแล้วก็เป็น คูนะครับคูน้ำที่ ตามที่ประวัติความเป็นมาของคุณลุงได้กล่าวไว้คือมีมีชายมีชายคนหนึ่งที่มายิงควายนะครับตามแล้วก็เป็นช่วงเขารู้แต่เราจะไม่ลง
เราจะพอเป็นคือถ้าแม่เป็นหมอไม่รู้เสลอกะสิบ่ว่าได้อันนี้มันทุกข์มันยากอันข้าวสิแดกก็ยังบ่มีเด้สิกินซุมื้อก็เส้นร้านค้าอีพ่อบอกให้อดสาวเด้อเฮาเบิ่งลาพอคิดฮอดได้เรียนต่ออยู่มอเป็นได้นอเกตหลายบ่ดูดูดู
เชิญครับ
ดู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  ดูดูดู อันข้าวที่เหลือปีกายบ่ทันได้สิ
เอาละครับเราก็มาถึงนี่เลย
ยัง
แก่งคุดคู้ของเราตรงนู้นนะครับที่คุณลุงทินได้บอกว่ามันเป็นโค้งเข้าไปคือมันคดนะครับเมื่อก่อนเขาจะไม่เรียกคุดคู้นะเขาเรียกคดคู้ พอเรียกตามกันมาก็เลยเป็นคุดคู้นะครับ ส่วนนี้ก็คือ ผาแบ่นนะครับตามที่ประวัติความเป็นมา แล้วที่เป็นหินเรียงกันไปนี่ก็คือ เป็นหินที่เขาเอามากั้นน้ำไว้นะครับตามประวัติของความเป็นมาของโบราณเมื่อสมัยก่อน มีการล่องเรือลงมาจาก จากเวียงจันทร์นะครับ แล้วเราจะพานำเที่ยวในส่วนของตลาดต่อไปนะครับ
The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. The club can't even handle me right now.
Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Can't stop now, more shots, let's go. Ten more rounds till I get a K O. Pop around, she tryna make me pull. Came to party till I can't no more. Celebrate, cause that's all I know. Tip the crew Be taking off their clothes. Grand finale like Super Bowl. Go hard, I run the show. That's right, while I've got money to blow. More lights, more ice when I walk in the door. No hype, do it big all over the globe. Yeah, I said it, go tell it, confetti. Who ready? I'm ready, you ready? Let's get it.
You know I know how to make 'em stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up.
The club can't even handle me right now.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up.
Action นะครับ นี่ก็เป็นตลาดของชาวคุดคู้ของเราของฝากมากมายนะครับ ถ้าผู้ชมอยากจะมาก็เชิญได้เลยนะครับ เป็นเวลาใช้การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ นันทนาการของเราก็เป็นการท่องเที่ยวประจำวันนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็ควรออกไปเที่ยวนอกบ้านบ้างนะครับ เที่ยวทั่วไทยนะครับไทยครึกครื้นขอบคุณครับ
The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now.
Put your hands up, put your hands up, put your hands up,
The club can't even handle me right now.
Put your hands up, let's celebrate now. Put your hands up, you know who shut 'em down.
ใต้ร้านชื่อร้าน
เฮ้ห้าสามชาติกลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชาติกว่าใครฮือห้าถ้าสามชาติถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่าบีไทยถ้าไทยถ้าไทย I like บีดู
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ
จังหวะคิดคิดคิดถึงจังหวะคิดคิด
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ
ถึงจังหวะคิดคิดคิดถึงจังหวะคิดคิด
โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ
ถึงจังหวะคิดคิดคิดถึงจังหวะคิดคิด
โอ้ยโอ้ยจะเอาอย่างนี้หรือเอายังไงอะ
นี่เธอจะทิ้งแต่บอกนี่ที่เธอไปซนนี่เธอยังย้ำจังหวะฉันมันสับสนนี่เธอยังไม่คิดสไตล์แบบนี้กำลังจะฮิตอีกสามชาติรอคุยสามคนเปิดมาเป็นใครก็กรีดแดดี้กันสุดชีวิตสร้างให้อายใครสไตล์ไทยยังไงก็จี๊ดนี่เธอจะเฟี้ยวรอในนี่เธอจะเฝ้าคาราบาวเริ่มไว้คิดถึงจังหวะไทยบีททำวันนี้พกเพื่อชีวิต จังหวะที่คนไทยกรีดฟังดูซิตั้งแต่เกิดมากี่ปีสามชาติขึ้นปั๊บเอวขยับอะไรก็ยกทุกทีเอาละไม่พูดก็รู้ดีโปงโปงชึ่งแช่ว่าก็รู้ดีดีเตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆหลับตาเปิดใจปล่อยสามชาติมาไปเที่ยว
Dancing tonight and everybody อยากจะดิ้นก็ไม่ต้องแแอะไรอะ รำวงหรือรำซิ่งจากใจสมวันจะมองเราดิเราดิ้นเรามาเรามันกันแบบไทยอะ
เอาเฮห้าสามชากลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชากว่าใครฮือห้าสามชาถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามมาก็บอกว่าบีไทยตาไทยตาไทย I like beat you
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างงี้ฉันเต้นยังไงอะ
คิดถึงจังหวะคิดคิดคิดถึงจังหวะคิดคิด
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างงี้ฉันไม่เข้าใจอะ